สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมพิชยาพันธ์นะครับวันนี้ก็จะมาเล่น Hello Neighbor นะครับผมแต่ผมไม่สามารถเปิดไอ้นี่ได้นะครับผมผมไม่สามารถไอ้นี่ได้นะครับ เรียกว่าอะไรนะ ผมไม่สามารถ ไอ้นี่ได้ เหี้ยไม่ ผมไม่สามารถเปิดไอ้นี่ได้นะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยครับทุกคน เดี๋ยวผมไม่ดู แบบผมไม่สามารถไอ้นี่ได้อะ cutscene อะไรนั่นอะ เนี่ย cutscene อันเนี้ย เนี่ยลุงมันตามติดผมมา ทุกคนลุงมันตามติดผมมาช่วยผมด้วย กูปาได้ไหม อือ ตัดออกไหม นี่คือทางลัด อ่ะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูเนี่ย ไหนวะ เนี่ยเสียงเสียงเสียงเนี่ยเสียง เสียงเสียง ผมนี่ถึงกับรีบเลย เนี่ยทุกคนมันเป็นอย่างนี้ครับ เรามีวิธีแก้ปัญหาไหมครับถ้ามีช่วยคอมเมนต์บอกมาด้วยนะครับผม มันแบบมันมีโหมดคุณลุงใจดีไหมอะ แบบโหมดอะไรงั้นนะครับ โหมดคุณลุงไม่อยู่บ้านเนี้ย เดี๋ยวผมดูก่อน เนี่ยครับผมค้นหาแล้วครับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ย ทุกคนดูดิ มันไม่มีอะครับ มันไม่มีอะครับทุกคน มันมีแต่อะไรก็ไม่รู้อะครับ กลับไปเล่นมาเดิมกัน โอ้ยกูจะปัดทำไมแล้ว เนี่ยทุกคนเนี่ย ผมไม่อะไรได้เลยครับ ผมทำอะไรไม่ได้เลยครับ มันเป็นไงบ้าง เนี่ยทุกคนเนี่ยมันเป็นเงี้ยใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์นะ